เผยมู่เซีย นี่นางกำลังทำอะไรอยู่ เรื่องที่นักเรียนแคว้นฉู่พลัดหลงไปข้าได้ยินมานานแล้ว ฉูเหยียน ฉีสามแคว้นรวมเป็นราษฎรราชวงศ์เซี่ยของข้า ตามหาราษฎรราชวงศ์เซี่ย ข้าจะรับผิดชอบเรื่องนี้เอง คิดไม่ถึงว่าฮองเฮาจะเป็นคนดีจริงๆ นางตกลงที่จะช่วยตามหาอาหลวนจริงๆด้วย อย่างนั้นล่ะ แต่เห็นได้ชัดว่าฮองเฮาทรงเป็นห่วงเผยมู่เสียเป็นอย่างมาก เป็นเพราะนางเป็นองค์หญิงอย่างนั้นเหรอ กระถางธูป ลุกขึ้น ทุกคนอยู่ต่อได้เลย ข้าจะไปปรึกษากับฮ่องเต้เรื่องการสืบเรื่องนักเรียนของแคว้นชู คารวะฮองเฮา ห้องทรงอักษร มีนักเรียนจากแคว้นชูพบโจรระหว่างทางเหรอ ใช่ไหมคะ วันนี้พวกเขาขอร้องหม่อมฉันให้ไปพบ อยากให้เราช่วยตามหา หม่อมฉันก็เลยรับปาก รับมา ทำได้ดีมาก พวกโจรพวกนี้กล้าดียังไง กล้าก่อเรื่องในงานประลองความรู้เชียวเหรอ งั้นก็ดี หม่อมฉันยังต้องกังวลว่าตัวเองรบกวนฝ่าบาท จะต้องเป็นกังวล ว้าว ไม่หรอก เจ้านี่เอาใจใส่จังเลยนะ เรื่องนี้มอบให้น้องชายเจ้าจัดการเถอะ ในระหว่างงานประลองความรู้ครั้งนี้ ต้องเพิ่มความแข็งแกร่งในการคุ้มกันภายในวังหลวงแล้ว หม่อมฉันจะไม่มีทางทำให้ฝ่าบาทผิดหวัง ลุกขึ้นเถอะ สำเร็จ รีบไปเชิญคุณชายเข้าวัง ข้ามีเรื่องสำคัญที่จะสั่ง รับทราบเพคะฮองเฮา โอ้ยพี่ ทำไมถึงได้เร่งรีบเรียกข้าเข้าวังแบบนี้ล่ะ ข้ากำลังดื่มเหล้าอยู่ที่เรือนเสี่ยวเหมยหงอยู่เลย น้องชายของฮองเฮา พวกเจ้าออกไปก่อน ปิดประตู เจ้าดูนี่สิ นี่เป็นสิ่งที่ข้าได้รับเมื่อ5 วันก่อน ส่งข่าวจากทางเจ้าซูมา
เตียวฉียี่ยังไม่ตาย เออ
วันนี้ซูเอ๋อถูกขังไว้ในคุกแล้ว ข้าจะไปถามเขาเดี๋ยวนี้
หยุดนะ กลับมาก่อน
เมื่อครู่ข้าเพิ่งปลอบประโลมฮ่องเต้ บอกว่าที่ซูเอ๋อทำในแคว้นฉูนั้นเป็นเพียงแรงกระตุ้นชั่วขณะ เจ้าตอนนี้ไปสืบข่าวจากซูเอ๋อมา เจ้ากลัวฝ่าบาทจะไม่รู้หรือไงว่าพวกเรากำลังทำอะไรอยู่
และพวกเราจะทำยังไงกันล่ะ หรือว่าต้องรอให้เซียวฉียี่กลับมาแย่งตำแหน่งของพวกเรากันอย่างนั้นเหรอ ฝ่าบาททรงตรัสแล้วว่าจะแต่งตั้งองค์รัชทายาทหลังจากงานประลองความรู้จบลง
นั่นไง นั่นเป็นเหตุผลที่ข้าเรียกเจ้ามาในวันนี้ ข้าได้ยินมาว่าในกลุ่มที่มาร่วมงานประลองความรู้ที่แคว้นฉูนั้นขาดหายไป2 คนตั้งแต่เช้าแล้วล่ะ ดังนั้นจึงถือโอกาสนี้ออกตามหาคนร้าย เมื่อครู่นี้หม่อมฉันได้ไปหาฝ่าบาทมาแล้ว ก็เลยได้รับอำนาจในการปกป้องเมืองในระหว่างงานประลองความรู้แทนเจ้า
ท่านพี่ ท่านคิดจะ
ใช่แล้ว เซียวฉียี่เขาอยากจะได้สิ่งนั้น จะต้องไม่พลาดงานประลองความรู้จากทั้งสามแคว้นเป็นแน่ พวกเรามากำจัดครั้งเดียวกันดีกว่า เจ้าต้องส่งคนไปเฝ้าประตูเมืองเอาไว้ให้ดี หากมีผู้ต้องสงสัยต้องจับกุมก่อนที่คนของฮ่องเต้จะมาถึง ยอมฆ่าผิด แต่ไม่ปล่อยไว้